เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวปณพรสุมนวรรณ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคม ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการสอน รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคม อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครศรีธรรมราช ขออนุญาตนำเสนอบริบทของโรงเรียนค่ะ โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า คน มีครูและบุคลากรจำนวน แปดสิบเก้า คนค่ะ โดยได้ขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ซึ่งได้ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยมีการริเริ่มพัฒนาให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทักษะกระบวนการทำงานและการคิดอย่างเป็นระบบ ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานของผู้เรียนสูงขึ้น สำหรับสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้คือ นักเรียนขาดแรงจูงใจในการเรียนรู้ ขาดการเชื่อมโยงความรู้ ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น ขาดทักษะการคิดและการสื่อสาร ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้น้อย จึงเกิดการเบื่อหน่าย จากปัญหาดังกล่าวมีหลายสาเหตุประกอบกับเนื้อหาในรายวิชาคณิตศาสตร์ บางเรื่องเป็นลักษณะของนามธรรม ยากแก่การอธิบายให้ผู้เรียนได้เข้าใจจากการบรรยายและการยกตัวอย่าง ขาดสื่อในการดึงดูดความสนใจ มีการเน้นเนื้อหามากกว่าการปฏิบัติ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ที่ไม่ยั่งยืน รู้แล้วลืม ไม่ได้มีการฝึกปฏิบัติทักษะทางกระบวนการทางคณิตศาสตร์อย่างต่อเนื่อง จากปัญหาดังกล่าว ดิฉันในฐานะครูผู้สอนจึงได้ประชุมภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิชาชีพ เกี่ยวกับสภาพปัญหาของผู้เรียน ซึ่งคุณครูท่านซึ่งคุณครูท่านอื่นก็ได้พบปัญหาในลักษณะเดียวกัน จึงได้ร่วมกันหาแนวทางในการแก้ปัญหาต่างๆ และได้ข้อสรุปว่า ครูจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนรู้ และรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง สนับสนุนให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการสร้างบรรยากาศ และการใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งที่ผ่านมาคุณครูหลายท่านน่าจะใช้เทคนิคและกระบวนการนี้อยู่แล้ว มากบ้าง น้อยบ้าง ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล การปรับเปลี่ยนจึงไม่ใช่เรื่องยาก ดิฉันจึงออกแบบการเรียนรู้โดยเริ่มจากการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐาน ตัวชี้วัด และเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนค่ะ ดิฉันเลือกเนื้อหาในรายวิชา เลือกเนื้อหาเกี่ยวกับปริมาตรของพีระมิด เพราะเนื้อหาในเรื่องนี้เป็นเนื้อหาที่ต้องใช้จินตนาการเข้ามาผสมในการคิด วิเคราะห์และการหาคำตอบ ทำให้ค่อนข้างยากและสับสน ซึ่งซึ่งผู้เรียนมองภาพไม่ออกจินตนาการได้ยาก ถ้าการสอนแบบบรรยายให้ผู้เรียน ผู้เรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถทำความเข้าใจเนื้อหา สาระที่เรียนได้อย่างถ่องแท้ ไม่เข้าใจกระบวนการการหาปริมาตรของพีระมิด ส่งผลให้ไม่เกิดองค์ความรู้ เกิดองค์ความรู้ที่ไม่คงทน ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ ในการจัดการเรียนการสอน ครูจึงต้องปรับเปลี่ยนบทบาทของตนเองจากครูผู้สอนผู้ถ่ายทอด มาเป็นผู้จัดแผน จัดประสบการณ์การเรียนรู้ ลงมือสู่การปฏิบัติ และหาคำตอบด้วยการสืบเสาะหาความรู้ผ่านกิจกรรม ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ได้มากขึ้นค่ะ ทำให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ทางการเรียนและการสัมพันธ์ร่วมกันกับเพื่อนได้มากขึ้นค่ะ ดิฉันจึงพัฒนาสื่อการเรียนการสอนกิจกรรมต่างๆ ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้เทคนิคการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า ขั้นตอน ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือมาใช้ในกระบวนการเรียนรู้นี้ค่ะ เริ่มจากการแบ่งผู้เรียนแบบคละความรู้ความสามารถ เพื่อให้เกิดทักษะการเสริมสร้างในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านการร่วมมือการทำงานเป็นทีม การแก้ปัญหา การฝึกการรับผิดชอบต่อการทำงาน และการทำงานร่วมกัน สำหรับกระบวนการการเรียนการสอน เริ่มจากนักเรียนทำแบบทดสอบเพื่อทบทวนความรู้ เพื่อมาใช้ในการกระตุ้นในการเรียนการสอนของผู้เรียนได้มากขึ้น มีการทบทวนเนื้อหาโดยผู้เรียนใช้การถามตอบ สร้างสื่อมาจากการเชื่อมโยงความรู้เดิมเข้ากับความรู้ใหม่ ซึ่งทำให้ผู้เรียนมีความพร้อมในการตอบคำถามและกระตุ้นโดยใช้การถามตอบ ฝึกทักษะกระบวนการคิดผ่านกิจกรรมการทดลองหาที่มาของสูตรปริมาตรของพีระมิด โดยใช้ความรู้เดิมในการหาปริมาตรของปริซึม เมื่อนักเรียนทราบที่มาของปริมาตรของการหาปริมาตรของพีระมิดแล้ว จะสามารถทำกิจกรรมที่สองเรื่องพีระมิดน่ารู้ ซึ่งเป็นการหาพื้นที่ซึ่งเป็นการหาปริมาตรของพีระมิด หลังจากนั้นเด็กๆจะได้เรียนรู้จากกิจกรรมที่สองและนำผลสัมฤทธิ์จากกิจกรรมที่สองนำไปถ่ายทอดให้กับเพื่อนในกิจกรรมแชร์ความรู้กัน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สาม ซึ่งทำให้ผู้เรียนได้ทำงานเป็นทีม แบ่งหน้าที่กัน มีการแลกเปลี่ยน รับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน มีการนำเสนอผลการกิจกรรมหน้าชั้นเรียน ฝึกทักษะการสื่อสาร การกล้าแสดงออก กล้าพูด ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้และประสบการณ์ใหม่จากการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง สำหรับการวัดและประเมินผล ดิฉันทำการวัดตามสภาพจริง ของผู้เรียนเป็นระยะ มีวิธีการวัดที่หลากหลาย ได้แก่การทำแบบทดสอบผ่านโปรแกรม เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความสนใจในการเรียนรู้มากขึ้น กระตุ้นให้ผู้เรียนมีการถามตอบในการทำกิจกรรม และมีการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อมีการอธิบายร่วมกันระหว่างผู้เรียน มีทักษะการคิด การแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างผู้เรียนที่มีความแตกต่างกัน ผลจากการทำกิจกรรม สามารถนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาเป็นชิ้นงานรายบุคคล หลังจากจบเนื้อหา สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เกิดทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์มากขึ้น และจากการจัดกิจกรรม การเรียนรู้นี้ทำให้ผู้เรียนมีความสนใจ มีความสุขในการวางแผนการทำงานกลุ่ม ระดมสมอง แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งจากการทำกิจกรรมเด็กๆไม่รู้เลยว่าการที่พวกเขาได้ค้นคว้าได้พูดคุย และได้ลงมือปฏิบัตินำเสนอตลอดจนการค้นคว้าเพิ่มเติม เขาได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถนำไปต่อยอดความรู้ใหม่ ได้พัฒนาทักษะกระบวนการต่างๆ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการจัดการเรียนรู้ทั้งในด้านความรู้ ด้านทักษะกระบวนการ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์เป็นไปตามต้องการ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนี้ ดิฉันได้นำเสนอผลงานผ่านการเข้าประกวด วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในงานมหกรรมทางวิชาการมัธยมศึกษาจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทครูผู้สอนดีเด่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และยังมีการเผยแพร่ให้เพื่อนร่วมวิชาชีพได้ใช้ประโยชน์ต่อไป สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบพระคุณคณะกรรมการในการประเมินการสอนของดิฉันทุกท่าน ขอขอบพระคุณค่ะ